คุณผู้ชมครับเรามาต่อกันที่หลักสูตรสำหรับผู้บริหารกันครับที่ตอนนี้บอกว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรที่มีความจำเป็นด้วยครับสำหรับเรื่องของการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารนั่นก็คือหลักสูตร L-NET นั่นเองครับที่ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครรุ่นที่ 1 อยู่ด้วยครับโดยโครงการพัฒนาศักยภาพนะครับและเครือข่ายของผู้บริหารระดับสูง Leadership Network Program นะครับโดยมหาวิทยาลัยสวนดุสิตหรือหลักสูตร L-NET นะครับซึ่งตอนนี้เปิดรับสมัครรุ่นที่ 1 แล้วครับซึ่งผู้บริหารที่เข้าร่วมหลักสูตร L-NET นะครับจะได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นของผู้บริหารยุคปัจจุบันโดยวิทยากรประจำหลักสูตรนะครับที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศอาทิศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ครับคุณเพชรพริ้งสารสินคุณลูกเกดเมธินีกิ่งพยมและแพทย์หญิงกอบกุลยาจึงประเสริฐศรีครับในด้านของรูปแบบการบริหารองค์กรเพื่อรองรับการเป็นองค์กรทันสมัยนะครับหรือว่าสมัยใหม่การวิเคราะห์จุดเด่นของผู้บริหารครับเพื่อพัฒนาให้เป็นจุดขายของตนเองและองค์กรการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมกับผู้บริหารนะครับและก็การดูแลสุขภาพของตนเองแบบองค์รวมด้วยศาสตร์ชะลอวัยนั่นเองพร้อมกับสร้างเครือข่ายของผู้บริหารทุกภาคส่วนครับและที่สำคัญผู้เข้าร่วมอบรมในหลักสูตร L-NET นะครับยังสามารถเทียบโอนศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกณมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้อีกด้วยครับ
ค่ะและยังมีวิทยากรท่านอื่นๆในระดับประเทศอีกเยอะมากๆเลยนะคะที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหลักสูตรนี้ค่ะสำหรับผู้บริหารทั้งองค์กรภาครัฐเอกชนองค์กรมหาชนรวมถึงสื่อมวลชนและศิลปินผู้มีชื่อเสียงนะคะที่สนใจเข้าร่วมหลักสูตร L-NET รุ่นที่ 1 ตอนนี้ค่ะเปิดรับสมัครไปแล้วนะคะแล้วก็จะเปิดรับไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม 2566 ค่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่ยาวไปจนถึง 15 มกราคมในปีหน้าเลยนะคะต้องรีบกันแล้วค่ะใครที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 02 244 5041-2 098 218 0246 หรือ 098 218 3714 หรือจะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook L-NET by SDU ค่ะหรือจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ @L-net ค่ะ
ใช่แล้วนะครับก็ตามที่หน้าจอนี้ได้เลยครับก็สามารถที่จะสแกนเข้าไปนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดกันได้อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับหลักสูตรนี้เขาออกแบบมาเพื่อผู้บริหารยุคใหม่ในปัจจุบันนะครับเพื่อให้ก้าวทันกับเทคโนโลยีที่กำลังจะมาในอนาคตรวมไปถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ